แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่จุดสอง การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เติมคำตอบและเครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ ข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบ แปดพันเก้าร้อยสิบสอง กับ เก้าพันหกร้อยสิบ นะคะ เรามาดูกันที่หลักพันนะคะ แปด นะคะ ในหลักพันมีค่าเป็น แปดพัน นะคะ แล้วก็ เก้า ในหลักพันมีค่าเป็น เก้าพัน นะคะ ดังนั้น แปดพันเก้าร้อยสิบสอง น้อยกว่า เก้าพันหกร้อยสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เปรียบเทียบ สามหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหก นะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ สาม นะคะ สาม ในหลักหมื่นมีค่าเป็น สามหมื่น นะคะ หนึ่ง ในหลักหมื่นนะคะ มีค่าเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ ดังนั้น สามหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหก นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เปรียบเทียบ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง กับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะคะ ห้า นะคะ ในหลักหมื่นมีค่าเป็น ห้าหมื่น นะคะ สอง นะคะ สอง ในหลักหมื่นมีค่าเป็น สองหมื่น นะคะ ดังนั้น ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง มากกว่า สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เปรียบเทียบ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะ เรามาดูกันที่หลักหมื่นนะคะ สอง นะคะ ในหลักหมื่นมีค่าเป็น สองหมื่น นะคะ แล้วก็ สอง ในหลักหมื่นมีค่าเป็น สองหมื่น นะคะ ต่อไปเรามาดูที่หลักพันนะคะ หนึ่ง ในหลักพันมีค่าเป็น หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ ห้า นะคะ ในหลักพันมีค่าเป็น ห้าพัน นะคะ ดังนั้น สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ น้อยกว่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อห้ากันนะคะ เปรียบเทียบ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก กับ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้า นะคะ จะเห็นว่าหลักหมื่นนะคะเป็น เจ็ด เหมือนกันนะคะ มีค่าเป็น เจ็ดหมื่น นะคะ เจ็ดหมื่น ต่อไปมาดูที่หลักพันนะคะ ก็จะเป็น สามพัน เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ สี่ ในหลักร้อยมีค่าเป็น สี่ร้อย นะคะ แล้วก็ เก้า ในหลักร้อยมีค่าเป็น เก้าร้อย นะคะ ดังนั้น เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็จะน้อยกว่า เจ็ดหมื่น สามพันเก้าร้อยห้า นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ หก กันนะคะ เปรียบเทียบ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ กับ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้า นะคะ มาดูที่หลักหมื่นนะคะ เป็น แปด เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือ แปดหมื่น นะคะ แปด แปดหมื่น ต่อไปหลักพันเป็น เก้า เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือ เก้าพัน นะคะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ เป็น ห้า เหมือนกันนะคะ ห้า ในหลักร้อยมีค่าเป็น ห้าร้อย นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูที่หลักสิบนะคะ สี่ ในหลักสิบมีค่าเป็น สี่สิบ แล้วก็ ศูนย์ ในหลักสิบมีค่าเป็น ศูนย์ นะคะ ดังนั้น แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ก็จะมากกว่า แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้า นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สอง กันนะคะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ ข้อที่หนึ่ง เรามาดูที่หลักหมื่นนะคะ จะเห็นว่าเป็น สองหมื่น กับ หนึ่งหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้น สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเก้า มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เราก็ดูที่หลักหมื่นนะคะ ก็จะเห็นว่า หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ก็จะน้อยกว่า สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ ก็จะเห็นว่า สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด น้อยกว่า ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ดูที่หลักหมื่นนะคะ ก็จะเห็นว่า สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปด นะคะ มากกว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ดูที่หลักพันนะคะ เท่ากันนะคะ ต่อไปก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่า สามพันสามร้อยแปด มากกว่านะคะ สามพันสองร้อยสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ ก็จะเห็นว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ น้อยกว่านะคะ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเก้า นะคะ น้อยกว่า สองหมื่นหกพันสามร้อย นะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ดูที่หลักหมื่น เราก็จะได้ สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ เราก็จะได้ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะคะ มากกว่า ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ดูที่หลักหมื่น เราก็จะได้ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ มากกว่า ห้าหมื่นแปดร้อยสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ เท่ากัน ต่อไปก็มาดูที่หลักพันนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบ นะคะ น้อยกว่า หนึ่งหมื่ ห้าพันเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสอง นะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ เท่ากันนะคะ ต่อไปก็มาดูที่หลักพันนะคะ เราก็จะได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะคะ มากกว่า เจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม นะคะ ดูที่หลักหมื่นเท่ากันนะคะ หลักพันเท่ากันนะคะ ทีนี้ก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะคะ มากกว่า แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสี่ นะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ ต่อไปก็มาดูที่หลักพันนะคะ เราก็จะได้ เก้าหมื่นห้าร้อย นะคะ น้อยกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า นะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ เท่ากัน หลักพันก็เท่ากันนะคะ ต่อไปก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้ หกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะคะ น้อยกว่า หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบหก นะคะ จะเห็นว่าหลักหมื่นเท่ากันนะคะ แล้วก็หลักพันก็เท่ากันนะคะ เราก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ น้อยกว่า แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ จะเห็นว่าหลักหมื่นกับหลักพันนะคะ เท่ากันนะคะ เราก็มาดูที่หลักร้อยก็เท่ากันนะคะ เราก็มาดูที่หลักสิบนะคะ เราก็จะได้ เก้าหมื่นสี่พันยี่สิบ นะคะ มากกว่า เก้าหมื่นสี่พันสอง นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบแปด นะคะ เราก็มาดูที่หลักหมื่นเท่ากัน หลักพันเท่ากันนะคะ แล้วก็ดูที่หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า นะคะ มากกว่า สามหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเก้า นะคะ หลักหมื่นนะคะ เท่ากัน หลักพันก็เท่ากันนะคะ หลักร้อยก็เท่ากันนะคะ ก็มาดูที่หลักสิบนะคะ เราก็จะได้ เก้าหมื่นแปดร้อย นะคะ น้อยกว่า เก้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ดูที่หลักหมื่นนะคะ เราก็จะได้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ มากกว่า สามหมื่นห้าพัน นะคะ